โอ้ก็ได้สุดกันฝนแน่นอนแถวบ้าน ฮะ แน่นอนอีหลีครับพี่น้อง สุดกันฝนครับ <laughs> ว่า เจอบอกสองซาผสมครับสูตรนี้ลองมึงเด้อครับพี่น้องเด้อ บ่ได้ห่วงวิชา
สองเศร้านี่ได้การ
นั่นเห็นว่าพี่น้อง แน่นอนอีหลีเลยสูตรบักสองซาวนี่ <laughs> ไม่ดีครับตัวนั่นพี่น้องปลาทู่อีกอีหลีครับเห็นบ่ โอ้ยโลกปบกินปั๊บเลยบ่เด้อนี่ โอ้เนี่ยสูตรนี้ต้องว่าเป็น เข้าพรรษาบ่เป็นตัวนี้ โอ้ได้ปลาทู่แล้วครับนี่ ติดภาคสองครับติดทีเดียวสอง ซ้ำ เปิด พี่น้องมาเที่ยวแล้วครับผม ไปได้เบิดอยู่ปะครับ ฮะ ได้อยู่ปะ โอ้ <laughs> ตัวได้ก็ได้แต่ตัวซ้ำนี่เนาะตัวน้อยเนาะ ตัวพ่อใหญ่เอาว่ากันไป ติดตามกันไปเรื่อยๆครับสำหรับมือที่สอง
มาแล้วครับมาแล้วอาจารย์สมมาแล้วครับบัดนี้3 โลเลย3 โลเลยป่ะอาจารย์ โอ้บักทองเลี้ยงคน3 โลเลยป่ะนี่
ติดแต่ค่ายครับผมก็จะก่อนซื้อแล้ว
กระสือครับผม
ซื้อครับ
ตัวนี้ก็ประมาณ3 โลได้นะครับมันเนี่ยตัวนี้ครับ
โอ้ยหาตัวนี้ตัวน้องแล้วแต่ ว่าพอได้กินนะ ไปประทันครับพี่น้องโอ้บ่แต่เสียดายนี่บ่ได้เบิ่งช็อตเด็ดๆเอาขึ้นมาหันครับ คนเก่านะครับมีเปิดนั่นว่า
เปิดสายโต
<laughs> มักจะแท้ตกเบ็ดนี่มันบ่ <laughs> โอ้ เอาครับติดตามกันไปเลยครับผมโอ้เชฟนี่ก็มีครับ
มีครับมี
สำหรับ ผัดเรียบร้อยยังผัดเส้นผัดหมี่
ผัดมีครับผม แมนแมนแมน
อ๋อ
แซ่บแล้วครับผม
ครับตกปลาไปน้ำก็มีพ่อครัวแม่ครัวเฮ็ดซอยอยู่ซอยกินคนละไม้คนละมือครับ
แมน นี่ครับนี่ ผู้ช่วย
นี่เชฟหลีหรือเฮียหลีก็คนเก่าแล้วครับเราเป็นคนมักตำตัว
เชฟหลี
ขาดไม่ได้ประเภทตำนี่
ผมว่าเมียปลาเนี่ยมักตำไหน
โอ้ยอยากได้เมียแต่คันวองบ่อนนี่โอ้ยพี่น้องบ่มีใครสนใจจะคนว่า
ได้แล้ว
เพิ่งแต่หมวกกับหูดอกครับพี่น้องลูกเสียนะ <laughs> ลูกเสียนะ เฮ็ดได้กันเฮียหลีตำหุ้งคือเก่าบ่
ตำหุ้งครับตำหุ้งครับ
อ๋อครับตามมาอยู่อีกคือเก่าคือยังคลิปก่อนเนี่ยเนาะ เอาเดี๋ยวให้เล่าตำไปกันเรื่อยๆกันเนาะพี่น้องสำหรับมือที่สองครับผม แต่บีก็ว่าบ่น้อยหน้าน้อยตาคือกันครับผมก็ตกปลาเป็นผมเฮ็ดกับข้าวเป็นคือกัน ปิ้งปลาโอ้ได้ปลายังครับนี่
นี่ครับ นี่ปรากฏ
ปลากดเนาะอ๋อที่ได้เมื่อคืนนี่เนาะ
ครับ แม่น
ตอนช็อตเมื่อคืนนี่ก็โอ้บ่ไหวครับผมถ่ายทำ บ่ทัน ตอนนี้ได้อยู่ประมาณช่วงตีพุ่น หรือช่วงดึก
ช่วง4-5 ทุ่ม
4-5 ทุ่มเนาะ ช่วงนั้นบางคนก็เขาไปพักผ่อนกันครับ อยู่ตกกันบ่จะไก่กี่คน นี่ครับผลงานเมื่อคืนของเซียนตังเนาะ
แม่น
เพราะว่าหันก็หลุดไปตัวหนึ่งครับพี่น้องโตไงเป็ดหักคือเก่า เป็ดเบอร์11หักโอ้วัดว่าท่านน่าจะเป็นไอ้ รถถังใหญ่คือเอาเนาะ
แม่น
ยี่สกนั่นแหละครับคิดว่า ผมกับไทยทำประท่านครับยากทั้งไปทั้งนี้อยู่เอาเดี๋ยวติดตามกันเลยเนาะอันใดพี่เนาะ
ครับผม
โอ้ ชมบรรยากาศครับผมมือที่สองครับ อยู่หม่องเก่านี่แหละครับอ่างเก็บน้ำประแสร์ครับผม ทางปุ่นกำลังมืดฝนมาครับโอ้จะตกอีกแล้วมาเนาะผมว่ามืดมาแล้วทาง อยู่ประมาณ4 โมง 4 โมงครึ่งครับ เดี๋ยวติดตามกันเรื่อยๆนะครับผมเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว โยบโย โยบโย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  โอ้ ว่าได้มาสองตัว ตัวเดียวเนาะ
ถ้ามี ฟักก้อยเลย
แม่นเลยแม่นหมดแดงเนาะ
นอกให้มันแทงออก
สุดเท่านั้นแหล้ว
ตัวหน่อยโอ้ฟักเลยก้อยเลย
ครับผม
ก่อยใจเราเขาไอ้
สะสมไปเรื่อยครับสะสมแต้มไปเรื่อย
<laughs> เอา เดี๋ยวติดตามกันเรื่อยๆครับผม ครับผมกำลังสิลงเบ็ดครับ ว้ายก็เสียวัดแต่ผู้เดียวแท้ไอ้เบิร์ดโอ้ถ้าคนกับวัดที่ไหนครับ อยู่บ่อยู่ โอ้อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ ต่อยกำลังปิ้งแสบนี่นะครับ
ขึ้นมาหน่อย ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ง่ายขึ้นมาหน่อยหนึง
เพิ่มใส่ทีละนิดละนิด
มือกับปลาใหญ่กับ ไอ้เศษนก ก็บอกคือคลิปก้อนเนาะคลิปก้อนนี่เลยตัวใหญ่ๆเนาะ
ยังวะ เดี๋ยวมัน
เป็นบางมือเนาะบางมือกับเขาตัวใหญ่บางมือเขาตัวหน่อย
บ่แน่บ่นอนจังหวะ
ครับผมกำลังเยอะกันอยู่ครับ อยู่บนนอกทางก็ได้ ระวังเด้อเกี่ยวตากันเนี่ย
ลำ ไปทาง
อ๋อบ่อยู่ซ้ำบ่ โอ้ยเอาไหมเอาไหม
นั่งเบียดมาเดียวเอาเลย
อยู่อยู่ โอ้ปลา
จับเอาปลาก่อน
ทั่วบ่เนี่ยปลาทั่วบ่
ถามพี่น้องว่าไงว่าทู่ว่าเป็นประตู
ปลาทั่วอีหลีตัวนี้ไหม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสองตัวประมาณ3 โลได้ป่ะอาจารย์
ตัวยังได้ตัวเดียวทีละสวงหนึ่ง โอ้ฝีมือเทียวะ
สั่งมาเหรอ
มัน เออ
อย่าไปอีกนะ
อยู่ว่าบัน
นักรบย่อมมีบาดแผล
โอ้ก็ได้สุดกันฝนแน่นอนแถบ้าน ฮะ แน่นอนอีหลีครับพี่น้อง สุดกันฝนครับ
นี่อยู่ได้หมดขึ้น
ว่า
สุดใหญ่สุดนี่ยุ่งประกัดมาขึ้น
บ่
มึงตาต้องเสาไปหอนหัวมึง
กันฝนก็ได้กันยุ่งก็ดีเอาแต่ผู้มัน
แต่มันยุ่งอยู่ตัวซ้ำตั้ง
ชอบเนาะ บ่
ลามองอะไรคิดแท้
บ่ได้เบิดอยู่อยู่บ่ บ่ทันบ่อ๋อ
เอายกโต๊ะกับช่างโต๊ะเขาดูไปนี่
ลุ้นนำกันครับพี่น้องอยู่บ่อยู่ สิได้โตหรือบ่ได้ โอ้
เดี๋ยว
อันนี้ปลาวันเนาะมาหันปลาทั่ว
มาจะได้ปลา
มีทุกรูปแบบ
โอ้ยเกาะทางมันมา
โอ้ เนี่ยตัวนี้ก็เงี้ยดีครับพี่น้องถือว่าใส่ได้อยู่
กินหนึ่งแต่โยนลง
บ่เพราะว่าเงี้ยตัวนี้บ่ได้เข้าพรรษาแม่นบ่ โอ้มันมักแอลกอฮอล์ก็ยังอันคนตัวละเนาะปลานี่ก็ได้ <laughs> ติดตามกันไปเลยครับผมฮะ
เรือบักสองเศร้า
เจอบอกสองซาผสมครับสูตรนี่ลองมือเด้อครับพี่น้องเด้อ บ่ได้ห่วงวิชา
สองเศร้านี่ได้การเลย
โอ้ย
เดี๋ยวตากล่อง
ไปได้บีไปแต่อยู่อยู่บ่
ปล่อยมาลงพี่
อยู่อยู่บ่ครับเอาลองเบิ่ง เอามาได้เด้อ
ม่วน
สิได้ปลาทูขึ้นจังเขาเจ้าว่าคือ
ลายมือนึง
โอ้โห ใส่กำลังพ่อปิ้งแซ่บแล้วครับพี่น้องหรือต้มโตแล้วก็ได้เนาะไอ้เบิร์ดเนาะ
แม่นครับ
สำหรับผู้มักต้มโต
มึงได้แต่ละโตแสดงว่ามันว่อนอยู่หันเนี่ยนี่แต่ละโตกินท้องไข่หมด
ขมอำลำจังหน่อยเนาะ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ยึดต่อครับวะ ตอนนั้นกับว่าคือกันครับ ไหวโลกปบกินปั๊บเลยบ่เดินนี่ โอ้เนี่ยสูตรนี้ต้องว่าเป็น เขาพรรษาบ่เป็นตัวนี้ มากินคือคนนั่น ใส่บักสองเศร้าผสม นั่นเห็นว่าพี่น้อง แน่นอนอีหลีเนี่ยสูตรบักสองเศร้านี่
ลำหัวครับ
<laughs> โอ้ แน่นอนแน่นอน อย่าผสม บักสองซาวครับ
สองเก้า สี่สิบ
ผสมปลาแล้วก็ผสมคน
คนกินแน่ปลากินแน่ที
ทีนี้ปล่อยมันข่อยบ่อยเพื่อ
เมาอัน
ปลาคนละเมาคือกัน
<laughs> ฟ้อนเกี่ยวกันอยู่ตักปลาตักคนเจ้ เออ <laughs> นี่ครับ อยู่บ่อยู่ครับ
เขาไปเยอะมานั่นก็เลี้ยว
โอ้ได้ปลาถ้วยแล้วครับนี่ ติดภาคสองครับติดทีเดียวสองตัว แน่นอนแน่นอนเสี้ยนคมนี่ก็ได้ กินมันแต่ได้เมียอีกคนอยู่นี่โอ้เอาผู้เดียวเนาะ โอเคนอกใจเมีย
เมียคอยเบิ่งเด้อ
ว่าหยอกไปแต่ละพี่น้องเอ้ยเพิ่นมักผู้เดียวล่ะเพิ่นบ่หลายคนดอก ผู้เดียวกับปวดหัวแล้วว่า ติดตามกันไปเรื่อยครับผม
มาไงมันบ่เข้าอยู่แล้ว
ลงเป็นวัดลงเป็นวัดอีหลีตัวดิ
เห็นจะลงไอ้แถเดินปุ๊บกัน
เรือเบ็ดจะขั้น1 2 3 4 5เรือเบ็ด5ขั้นครับพี่น้อง วันว่าง10นั่นแหละ ฝนตกไหลก็เลย เก็บ กันแน่นิดหน่อยเหลือประจักกี่ขั้นนะครับเหลือ4 5ขั้น อยู่กันจะเข้ากันเอาอีกแล้วไปวัด แน่นอนอีเลยไป เอาอีกแล้วครับทั้ง โอ้แน่นอนเลยเช่น ไม่ดีครับตัวนั่นพี่น้องปลาทู่อีกเลยครับเห็นไหม โอ้ติดภาคสอง ติดทีละสองครับ
เกี่ยวหมอพี่เนาะ
นี่หลีนี่ก็ห่วยมักปวดแต่แท้แล้วปวดจนมือสิเป็นหวัดเหรอ
ตั้งโพสตั้งปล่อย
ตั้งปวดตั้งปล่อยกันมี
ไอ้ลี จะพูดว่าปล่อยลงจะสร้าง
ตั้งปวดตั้งปล่อยครับพี่น้องเอ้ย
มันหลายแห้ง
สำหรับไม้บนนี้กับปูนะครับไม้ต่อไม้ครับ หลังจากคลิปก้อน นี่น้ำขึ้นมาหลายเติบครับ ไม้ต่อไม้
ไอ้จอกเฮียหลี
เจ้าบางอย่างเอาใส่บุ้งไง
มานี่บ่ได้ปล่อยไว้เด้อครับไม้นี่ มาตกกันเองโดยตรงเลยครับ
วัดโลดโอ้
เอ้าอยู่บ่
ยังว่า คือเป็นมันม่วน
เป็นอะไรมุนหน้าบ่
อยู่ไปบีอยู่ไป
ยังว่าพระดาสิบ่อยู่
เอา รถอีบ่ บ่อยู่ครับพี่น้อง เบิดก็ได้วัดคือกันแล้วสัก อยู่บ่ไอ้เบิดคิดว่า เงียบบ่ บ่อยู่ครับ ครับพี่น้องโอ้ยวันนี้ก็4-5 โมงแล้วนะครับวันนี้ ฝนก็ตกมาแล้วครับฝนกำลังมืดมาแล้ววันนี้ก็สรุปยอดให้พี่น้องฟังนะครับเริ่มเบิ่ง นี่นะครับ พ่อได้อยู่ได้กินเยอะครับ สองมือครับทั้งเฮ็ดไปกินกับว่าแม่นหน่อยครับทั้งปิ้งทั้งต้มครับผม มี ปลานิ่นปลาตะเพียน แต่ว่าปลายี่สบมันยี่สบเขาครับผม นี่เด็ดเห็นเด็ดตัวหนึ่งเจ้าหน้านี่เห็นเด็ดตัวหนึ่งครับพี่น้อง ประมาณ7-8 ขีดนะมั้ง ครับ นี่ครับ สองมือครับพ่อเด็ดอยู่ได้กินอยู่ครับ มีอีกกระชังหนึ่งครับพูนทางคน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อกันครับพี่น้องวันที่โตแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผมสวัสดีครับ
เอาไว้แข็งโป๊กแล้ว
นี่ก็จะเดินทางกันแล้วครับพี่น้อง ชมบรรยากาศครับตอนนี้ก็6 โมง
เด็กจะฮัก
ประหยัดฝนตก
สวยๆงามๆครับ
ก็เห็นอยู่หรอกไงปัน
วันนี้ชั่ววอกเลยครับวันนี้
บ่ออกเลยครับ
แต่ปลาหน่อยเนาะ
ทีนึง
กบเบิดเด้เพิ่น
เสร็จไง
นี่
ตกปลานี่ก็ได้
ฉมังครับวันนี้
ตกปลาหน่อยได้หลายตัวเติบอยู่เลยตกจนไปหัก เดี๋ยวหาปลาบ่ได้เลย
ว่าโอเคเนาะมื้อนี้เนาะ
สองมือเลยนอนอยู่บางหาชั่วโมง
ครับ
เบ็ดหักมาว่าตกจนเบ็ดห่าง
เจอกันคลิปหน้าเด้อ
เออ ตกไว้ไปกินข้าวเป็นเสียอีกต่างหาก
บักนี่วัดอยู่นี่วัดดวง
ข่าวเดียวนี่
โอ้ยข่าวเดียว
เอาเบ็ดหน่อยมันไปวัดเอาวัดเอาขั้นนั้นวัด
บรรยากาศสวยงาม ก่อนกลับบ้านครับพี่น้อง
ได้หลายเสียอยู่ดิสังคมขั้นมันหัก
6:30ครับผม
นี่ท่าอะไรบูมันปฏิมาใหญ่ตำแหน่งเบ็ด
ไปก่อยปลาต่อก่อยปลาต่อ
ไม่อีกบ่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนกรุงเทพยัง